สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวนะคะ นี่นะคะ ต้มจืดต้มนะคะ อร่อยนะคะต้มเลือดหมูนะคะแหมจะเรียกไม่ถูกซะแล้วนะคะนี่เราใส่เครื่องปรุงไปหมดแล้วนะคะ นี่นะคะมันเป็นตลาดนะคะอยู่ในตลาดนะคะ อ๋อมากินกันได้ค่ะนี่ซื้อขนมปัง ซื้อขนมปังนะคะ เยอะแยะนะคะอันนี้ก็มานั่งกินก่อนนะคะอยู่ในตลาดนะคะ มาพูดคุยกันได้เลยนะคะวันนี้นะคะ อ๋อ ทำบุญกันค่ะ กับสัตว์นะคะ นี่ค่ะ ก็อร่อยดีนะคะ น้ำเปล่านะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ จริงๆก่อนนะคะเอาแรงไว้ก่อน นี่นะคะ ไม่ได้พูดอะไรเยอะเลยนะคะ ก็กินกันค่ะ ถ้าใส่เผ็ดมากมันก็ทำให้เรานะคะปวดท้องนะคะ ปวดท้องนี่เป็นร้านผลไม้นะคะ มันก็จะมีทุเรียน ค่ะนะคะทุเรียน แล้วก็ขายพวกส้มโออะไรพวกนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ พวกผลไม้ค่ะ ให้มากินกันได้เลยจ้า อันนี้ก็จะมีเส้นจีด้วยนะคะ แล้วก็มีตับนะคะต้มเลือดหมูนะคะ นี่มีข้าวจะเป็นข้าวแบบหอมมะลินะคะ เรากินไปแล้วเรากลับบ้านไม่ต้องกินกลับบ้านเราก็ไปกินยาเลย แล้วต้องบล็อกหลังมานะคะเนี่ย บล็อกหลัง มาดูกันกินนะคะ อร่อยไม่อร่อยนะคะเครื่องปรุงเขาก็มีหลายอย่างนะ ร้อนๆค่ะ ซดน้ำ ให้คอเนี่ยโล่งๆๆนะคะ อันนี้ดูตรงนี้นะคะ ทุเรียนก็แพงเหลือเกินนะ นั่งเก้าอี้ไม่มีที่พิงแล้วปวดหลังมากเลย ร้อนร้อน ดู พระตอนช่วงเช้าคนใส่บาตรนะคะ ชมเขาแจกทุเรียนขายทุเรียนกัน อยู่ติดถนนนะคะ มากินกันได้เลยนะคะกินไปเรื่อยๆเนาะ อร่อยอร่อยก็กิน แต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะทุกวันนะเยอะไม่ได้ กินตรงนี้หรอกค่ะทุกวันนะมันเยอะมาก น้ำ กินเรื่อยๆนะคะเลือดหมู เขาขายของเนี่ยสงสัยไอ้ตัวเลขเห็นบ่อยจัง629เนี่ย อันนี้เป็นเข่งใส่ผลไม้ค่ะตะกร้าใส่ผลไม้เขา ข้าวด้วยนะคะ มือจะสั่นหน่อยนะคะ มือจะสั่นติ๊กติ๊ก อีกมือหนึ่งค่ะถือนะคะกล้องอีกมือหนึ่งก็กินนะคะมันก็เลยต้องมีสั่นนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มีที่ไม่ได้เอาที่จับมือถือมานะคะ กินข้าวจะหมดแล้วค่ะ วันนี้เรากินข้าวข้างนอกนะคะ เรา กินที่ร้านนะคะมีน้ำเปล่า ฟรี1แก้ว ก็จะไม่ใส่เค็มมากนะคะเพราะว่าถ้าใส่เค็มแล้วเป็น ต้องไม่กินเค็มนะคะ แบบมันก็อดไม่ได้นะคะแล้วก็ขอแตะนิดๆหน่อยๆนะคะเค็ม ไม่ใส่เยอะ จะหมดแล้วก็ใส่ใบตำลึง ใส่ใบตำลึงค่ะ มันจะเป็นเลือดหมูเลือดหมู นี่นะคะเลือดหมูนะคะ เราก็กินนี่นะคะ เราจะใส่ใบตำลึงนะคะ ใช้เวลานะคุยกันได้นะคะก็มาตลาดนี้ก็ของเราจะมาซื้อช่วงเช้านะคะ เป็นบางวันอาทิตย์นึงเราถึงจะออกนะคะ ค่ารถไปแป๊บเดียวไปกลับก็40นะคะมอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้น มันไม่ไกลแต่มันเขาขึ้นนะคะแบบน้ำมันอะไรมันก็แพงเนาะ เราก็ถือของไม่ได้เยอะละค่ะ เส้นซื้อ มาพาวันนี้พามากินนะคะ ต้มเลือดหมูแบบรสแซ่บเลยค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายนะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ นี่นะคะใส่ นี่นะคะเตี๋ยวเย็นตาโฟ บะหมี่นะคะ แบบทะเล เติมน้ำตาลนิดนึง จะกินหมูปลาหมึกเยอะมาก เสียงเป็นหวัดหน่อยนะคะอุ้ยอี้อุ้ยอี้ค่ะ มีเสียงพัดลมด้วยนะคะ นี่ค่ะบะหมี่ค่ะ บะหมี่เหลืองแหละแต่มันเป็นเส้นแบบนี้นะ เส้นเล็กมันก็เส้นเล็กแต่ไม่ใช่ นี่นะคะ ใส่น้ำตาลไปเยอะเลย ได้ใส่พริกเยอะ พริกไม่ต้องเยอะ มีเยอะมากเลยนะเนี่ย มีเลือด ลูกชิ้นปลาค่ะ เกี๊ยว เกี๊ยวค่ะเนี่ย อร่อย กี้น้ำตาลใส่ไปโอ้โหว่าจะใส่นิดเดียวมัน หกลงไปในนี้ซะเยอะเลยค่ะ พัดลมแรง เป็นป่น คือป่นคั่ว ให้ออกเผ็ดนิดหน่อยจ้ะ นี่นะ อร่อยไหม อร่อยจ้า ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลา กินทีเดียวจบ ลูกชิ้น ชิ้นกุ้ง ขออภัยค่ะ อร่อยแต่ร้อน มีแต่เส้น เยอะไปหน่อย อร่อยอร่อย มาอร่อยด้วยกันนะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า
เงินเดือนเขา
สวัสดีค่ะมากินข้าวผัดหอยแมงภู่นะคะ
เอางี้
ใส่พริกนิดหน่อยนะคะ
บัญชีเดี๋ยวผมบอกโอนเข้าบัญชีโอน
มากินกันได้เลยนะคะอร่อยอร่อยค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะ
เงิน
คลุกไปด้วยนะ
เนี่ยเลอะเทอะหมด
มีพริกนะคะ
20 ปีอ่ะ ไอ้เหนียงก็อยู่
จะมีเสียงคุยกันนะคะข้างนอกนะคะจะดังหน่อยค่ะ
เหนียงก็ไม่น่าสงสารเหนียงยังไปดูนี่
เอามากินกันได้เลยจ้ะ
สองก็จะแอวอยู่เนี่ย แอวอยู่นู่นอ่ะ
ใส่หอยแมงภู่ค่ะอร่อย
บุรีรัมย์อ่ะ
อร่อยมาก หอยเนื้อล้วนๆเลย
ไม่เคยคิดอ่ะเขาคิดเอง
เนื้อล้วนๆใส่พริกด้วย
โอนเข้าทะเบียน เลขบัญชีคนนึง ชื่อปองอ่ะ ชื่อปองพวกคนจังหวัดอ่ะแกตำแหน่งเขาตรงละ จ่ายเงินเดือนกับอส รู้จักแอลจากออมหมดแหละ ถึงได้ไงงง พี่ชาย คืนนี้
อร่อยนะคะ คนคุยกันข้างนอกเสียงดังหน่อยนะคะขออภัยค่ะ เขาคุยกันนะคะ อันนี้เราก็มากินข้าวเนาะ อร่อยนะคะ ผัดหอยแมงภู่ ใส่พริกนะคะใส่กระเทียมบุบุไป ก็อร่อย เสียงพัดลมจะดังนะคะ พัดลม มาอร่อยด้วยกันค่ะ อร่อยมาก คือขนมวะ ใส่ใบกะเพรา เนื้อเยอะ นี่นะคะ อร่อย อร่อยแซ่บอีหลีเลยค่ะ นี่แหละ กินด้วยกันนะคะ เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย กินพริกเนี่ย อร่อยค่ะอร่อยมากๆ ท่านกินด้วยกันนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบาย มาแล้วนะคะกินข้าวไข่ดาวนะคะกับพริกป่นนี่มันจะอร่อยขนาดไหนนะคะไข่ดาวก็สองฟองนะคะกินแล้วก็อร่อยนะคะคลุกพริกไปนะคะแซ่บเผ็ดเพราะไข่ดาวสองใบทอดค่ะมากินกันได้นะคะแซ่บหลายๆอีกแล้วจ้า สวัสดีค่ะมากินโจ๊กกันนะคะ วันนี้กินโจ๊กอีกแล้วนะคะเพราะกินอะไรที่เป็นข้าวมัน เย็นๆก็กินโจ๊กนะคะใส่ขิงเยอะๆค่ะใส่ขิงเยอะๆนะคะมันก็อร่อยนะคะ มากินด้วยกันนะคะนี่นะคะวันนี้เรา ช่วงนี้เราก็กินแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะมันจะมีหลายอย่างนะคะ อันนี้กินง่ายนะคะชอบใส่ขิงเยอะๆนะคะมันอร่อย แล้วยังไม่ได้เติม น้ำปลาไม่อร่อยน้ำปลานี่จะไม่เค็ม นะคะมากินกันได้นะคะวันนี้เรากินโจ๊กนะคะ กินแบบง่ายๆเลยเนอะ ไม่ต้องไปอะไรยากมากๆกินแบบนี้แหละค่ะ ใส่ขิงเยอะๆหน่อย มันก็อร่อย แน่แท้ ก็วนเวียนอยู่ในการกินของคนเรานะ ไม่มีอะไรมากค่ะกินแบบเนี้ย เขาเรียกว่าการกิน ไม่โจ๊กไม่อะไรก็ก๋วยเตี๋ยว แต่เราก็เอาเวลามาพูดคุยกันนะคะในเวลาเราทำการกินก็พูดนู่นพูดนี่นะคะให้เพลินๆไปเนาะ
อืม โอ้ย
ไม่เผ็ดค่ะ
เออ มา โอ้ย แสบท้องเลย เผ็ดเนี่ย
นี่อร่อยนะพี่ตับ
โอ้ย แรงเยอะเลยเนี่ย อืม อืม
คนกินอร่อยเขาจะ เขากินอร่อยไม่ได้ยินเสียงนะคะเขากินก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อย แต่เรากินโจ๊ก
อืม
มาเราใส่ขิงเยอะเนี่ยนะดีนะครับ มันให้เหงื่อเราออกแล้วก็ เลือดเราไหลเวียนดี นี่ค่ะตับนี่นะคะสดๆนี่นะคะนี่ ที่เห็นเนี่ย
อืม
อร่อย กินให้หมดนี่เลยนะคะ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปวันนี้เรากินโจ๊กหมูนะคะ โจ๊กหมูทุกอย่างเราใส่เครื่องอะไรทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะจะเป็นคลิปสั้นไม่ใช่คลิปยาวนะคะ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ก็ นี่ก็หมูสับนะคะ เราจะใส่นี่เครื่องในนะคะ อร่อยค่ะอร่อย ค่ะอร่อยมาก ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะกินโจ๊กกันนะคะอร่อยอร่อยไปด้วยกันเลยนะคะ